สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะช่วงนี้ก็อากาศที่มหาสารคาม โอ้โหหนาวมากๆนะครับหนาวจนละลายนะครับผม นะฮะร้อนจัดจริงๆช่วงนี้อุณหภูมิอยู่ที่40องศานะครับวันนี้ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ออกชนหรือว่าไก่หนุ่มที่ครอบสุ่มไว้นะครับ ปัญหาที่จะเจอก็คือไก่มันร้อนจัดแล้วมันจะกินน้ำบ่อยนะครับถ้าน้ำไม่สะอาดนะครับมันจะเสี่ยงต่อการทำให้ไก่นั้นเป็นโรคอหิวาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ฝากทุกท่านนั้นดูแลไก่ของทุกท่านไว้ให้ดีด้วยนะครับช่วงนี้ นะครับมันร้อนจริงๆนะครับช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ส่วนสำหรับที่นี่นะครับมันก็ยังพออยู่ได้เพราะว่า พื้นที่ของผมเนี่ยผมจะขุดสระไว้นะครับแล้วก็พยายามทำร่องน้ำ ลมมันก็จะพัดน้ำทำให้ความชุ่มชื้นนะครับในอากาศมันรู้สึกว่าจะเย็นหน่อยนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็กำลังต่อเติมนะครับเกี่ยวกับโรงเพาะเลี้ยงรุ่น4เดือนขึ้นไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนั้นไปชมความเคลื่อนไหวนะครับจะพาไปชมพื้นที่ใหม่ที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะทำเป็นคอกใหญ่นะครับเป็นคอกใหญ่แล้วทีนี้ก็เลย มากั้นตรงกลางนะครับ มากั้นตรงกลางเป็นรั้วแล้วก็ทำประตูเข้านะครับสองฝั่งนี้นะครับ ก็แบ่งครึ่งเท่าๆกัน นู่นนะครับช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่ของเราช่างเปิ้ลนะครับ ประสบการณ์การสร้างเล้าไก่นะครับ ระดับเงินล้านมาแล้วนะครับช่างเปิ้ล อันนี้ก็เป็นโรงเรือน สำหรับไก่นอนนะครับผมเป็นไก่รุ่น4เดือนขึ้นไปที่ผมจะนำลงมาปล่อยตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อที่จะให้มันได้อยู่กับธรรมชาตินะครับไก่ที่อยู่ใต้กรงไก่เล็กเนี่ยมันก็จะมีพวกก๊าซแอมโมเนียนะครับไก่ที่มันขี้หมักหมมอยู่นะครับเราให้มันนอนอยู่ตรงนั้นนานๆมันจะทำให้สุขภาพไก่ไม่ค่อยดี พวกปอดอะไรพวกนี้มันจะติดเชื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหญ้ามีอะไรให้ครบทุกอย่างรอแค่ต้นไม้มันขึ้นมาเท่านั้นเอง ช่วงที่มันแดดร้อนๆแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยก็ถือว่าอาศัย ด้านหลังของโชว์รูม ก็คือโรงเรือนใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นร่มให้เรานะครับเนี่ยฮะ เป็นร่มตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงไปหา ช่วงตะวันตกดินนะฮะ เป็นร่มอย่างดีแล้วก็เย็นมีหญ้ามีอะไรให้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นรั้วนะครับ นี่ครับความสูงก็อยู่ประมาณเมตร50 60ประมาณเนี้ยนะครับ โดยการใช้ตะข่าย พี่น้องท่านใดที่ทำฟาร์มนะครับอยู่แถวจังหวัดมหาสารคามก็ติดต่อได้ครับช่างเปิ้ล ฝีมือล้วนๆนะครับ
ติดแอร์ใกล้กระติด
ติดแอร์ทำฝ้าให้ไก่ก็ทำมาแล้วนะครับระดับนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไป ชมไก่รุ่นประมาณสัก 5-6 เดือน นะครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ไก่ก็จะร้อนหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับพยายามในเรื่องของความสะอาดของอ่างน้ำนะครับ เพราะว่าไก่มันจะกินน้ำบ่อยจิบน้ำบ่อยถ้าน้ำมีเชื้อ มันก็ทำให้เกิดการแพร่เชื้อโรคได้นะครับ นี่ครับมีกออ้อยให้พอได้อยู่พอได้อาศัยนะครับ ก็ดีหน่อยพื้นตรงนี้มันเป็นดินทรายแล้วก็มีความชุ่มชื่นอยู่นะครับผม เยอะครับเยอะพอสมควรที่จะนำมาแบ่งพี่น้องในชุดต่อไป ใครที่สนใจชุดไหนก็ทักเข้ามาได้ครับ ช่วงนี้แม่สาวรุ่นประมาณ6 เดือนขึ้นถึงพร้อมไข่ผมก็ยังมีพอแบ่งพี่น้องในราคาโปรอยู่ นะครับไปจนถึงโน่นแหละครับประเทศของเรานั้นหยุด ประกาศพรกฉุกเฉินเมื่อไหร่นะครับ ผมถึงจะนำมาแบ่งพี่น้องในราคาปกตินะครับตอนนี้ยังเป็นราคาโปรอยู่นะครับพิเศษ ให้กับทุกท่านที่อยากจะนำไปตั้งเหล่าตั้งกอนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นแล้วก็สายเลือดผมการันตีให้ครับ เป็นสายเลือดเงินล้านที่ผ่านสนามชนจริงแน่นอนครับที่นี่ นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้คือนำความเคลื่อนไหวมาให้พี่น้องชม เราก็ทำเพิ่มหลายอย่างนะครับทำไปเรื่อย แล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับผมแนะนำว่า เราอย่าไปทำ ลงทุนทีเดียวเลยนะครับ เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างครับใครเขาทำใหญ่ก็อย่าไปทำเหมือนเขา ค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับผม เราก็ค่อยๆเก็บสายเลือดแล้วก็พัฒนาตามใจเราชอบพอเราทำออกผลมาแล้วนะครับเราก็ค่อยๆขยายไปนะครับสำหรับน้องๆที่สอบถามเข้ามานะครับในการเริ่มต้น สำหรับผมก็มีข้อมูลดีๆก็จะนำมาลงให้พี่น้องดูนะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นแบบว่าปลอดภัยที่สุดก็ทักผมเข้ามาได้ครับผมจะแนะนำให้ นะครับในการทำฟาร์ม ยินดีแบ่งปันสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์เงินล้านแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับถือว่าเป็นการจัดโปรช่วงนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับช่างร้อน
ถ้าผู้หญิงมักสร้างนี่เลย
นี่ครับติดต่อได้ครับช่างเปิ้ลเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ
ใต้คลิปใต้โพสต์
เบอร์โทรอะไรนะเปิ้ล
0836623585
ชัดๆครับ
0836623585
นี่นะครับช่างเปิ้ลนะครับ
ช่างบ้าน
ช่างบ้านๆแต่ผลงานระดับเทพทั้งนั้นนะครับ
สร้างบ้านเป็นหลัง
บ้านหลังราคา 4-5 ล้านก็ทำมาแล้วนะครับ นะครับ
อันนี้ญาติกันเลยมาทำให้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้าผมนะครับ เป็นน้าที่ผมเชื่อใจนะครับในฝีมือ แล้วก็ผลงาน ของช่างก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ
ช่างคมช่างคม
ก็ <laughs> ช่างคมด้วยนะครับ
ช่างคมด้วยไม่ช่างลูกช่างช่างใหญ่
อันนั้นลูกช่าง อันนั้นช่างคมสายตีนะครับ
สายตีครับสายตี
สายตีใครขับรถกวนหน้าดังก็ บอกหยุด
จัดอย่างเดียวครับจัดอย่างเดียว
จัด อย่างเดียวนะครับ ช่างคม <laughs>
อันนั้นจัดอย่างเดียวไม่มีเหลือ
นะครับ ก็ ที่นี่เราเน้นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวอีกโรงหนึ่งผมก็จะขึ้น น่าจะรอรถแมคโครอยู่นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยนะครับ เท่าที่เราสามารถที่จะทำได้ไม่หนักไม่หนา
ต้นทุนไม่แพง
และก็
ตั้งในราคาคุยกันเอง
แนะนำพี่น้องนะครับอย่าไปลงทุนทีละเยอะนะครับ อย่าไปลงทุนทีละเยอะๆนะครับ เราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่าการสร้างความเชื่อมั่นของลูกค้าเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ นะครับ เดี๋ยวด้านบนเราก็จะทำอีกนะครับ เป็นที่ปลูกหญ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมไปเรื่อยนะครับ ถ้าผมมีเวลาในวันต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต.ขรรค์ชัยฟาร์ม จังหวัดมหาสารคามนะครับ ใครที่สนใจชุดไหนก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทร 0834142471 แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม